สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ วันนี้มีฟุตบอลหลักๆเลยรายการเดียวที่สำคัญก็คือยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ จะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ผมก็ วันนี้ใครชนะก็จะได้เข้าชิงนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของทัศนะกันได้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง 100 บาทนะครับผมก็มีทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรก เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ อ่ะวันนี้แหละจะเน้นแค่คู่เดียวเลยนะครับก็คืออินเตอร์มิลานนะครับจะ พบกับชัคเตอร์โดเนตนะครับผมก็คู่นี้จะ เป็นรอบรองแล้วนะครับใครชนะเข้าสู่รอบชิงเลยนะครับก็ผลงานดีทั้งคู่นะครับผ่านมาถึงจนถึงตรงนี้ได้ถือว่าผลงานดีมากๆชัคเตอร์นี่เกมรุกดีนะทำไปเล่นไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ น่ากลัวนะครับเพราะเป็นทีมที่เกมรุกดีนักเตะเล่นกันเป็นระบบมากๆนะครับ ส่วนอินเตอร์นะครับก็ปีนี้ถือว่ากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับผม ก็ ปีนี้ผลงานดีนะครับถึงแม้อาจจะมีช่วงสะดุดไปบ้างแต่สุดท้ายก็ถือว่าคว้ารองแชมป์ในกาโชมาแล้วก็ตอนนี้มาถึงรอบรองในยูโรป้าแล้ว นะครับผม วันนี้ถ้าเกิดถามว่าใครได้เปรียบกว่ากันผมคิดว่าจริงๆเป็นบอลสามหน้าเลยแล้วกันนะถึงแม้อินเตอร์จะชื่อชั้นดีกว่าก็จริงแต่คิดว่า แต่ว่ามันเป็นบอลนัดเดียวครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดวัดการเลือกแท็กติกเรื่องของกลืนกุนซือแล้วก็นักเตะผมคิดว่า อินเตอร์ดีกว่านะครับด้วยความเก๋ากว่าในเรื่องของกุนซือแล้วก็ตัวนักเตะหลายๆคนผมคิดว่าพวกเขาห่างหายจากเวทียุโรปไปนานมากๆน่าจะมีความกระหายอยู่เยอะดูแล้ววันนี้คิดว่าน่าจะเต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดว่าการเรื่องของที่ดีๆครับผมคิดว่าอินเตอร์น่าจะดู น่าเชียร์กว่านะครับถึงแม้โอกาสเสมอจะเปิดกว้างก็ตามนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้หนึ่งคู่นี้แหละที่จัดมาก็จะเป็นอินเตอร์ผมคิดว่าเป็นบอลสามหน้าคือเชียร์ยากมากแต่คิดว่าเรื่องของความเก๋า นักเตะบวกกับความกระหายของ นักเตะที่แบบห่างหายจากยุโรปไปนานนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้พวกเขามุ่งมั่นแล้วก็เก็บชัยชนะได้ในวันนี้นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทาง K9 Win นะครับผมก็ ฝากกันต่ำเพียง100 บาทนะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่า เดิมพันครั้งแรกนะครับเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ